อันนี้คือนะคะใช้ไดดูดน้ำ อันนี้คือเราจะถ่ายน้ำออกทั้งหมดนะคะ พอดีเก็บลูกหอยออกไปแล้ว ทีนี้น้ำ น้ำที่ได้เราก็จะเอามาใส่บ่อจอกค่ะพี่น้อง โอ้ สายยางพับ มาใส่บ่อจอกนะคะ นี่ งามค่ะ บ่อจอกเราก็จะได้น้ำขี้หอยนะคะ บำรุงด้วยน้ำขี้หอยค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อ ทำการดูดนะคะ น้ำบอกแล้วอันนี้ก็คือขี้หอยนะคะ เราก็ปล่อยน้ำทิ้งออกตรงนี้ค่ะ ปล่อยน้ำทิ้งออกนะคะ แล้วเราก็จะทำการล้างบ่อ ง่ายๆเลยค่ะ ปั๊มน้ำตัวนี้นะคะ ช่วยได้เยอะเลย นี่นะคะ ซื้อมาที่ แปดร้อยบาทเองนะคะ เราก็จะช่วยดูดค่ะ แถมน้ำนะคะ เราก็เอาไปใช้ประโยชน์ทำอันอื่นอีกนะคะ ก็คือ ของที่สวนเองนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาไปใส่ บ่อจอกค่ะ นี่เลย ประหยัดเวลาด้วยนะคะ ประหยัดเวลาแล้วก็ทำงานง่ายขึ้นด้วยค่ะ อันนี้คือเราเคลียร์หอยออกแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้คือน้ำนะคะ ที่เรา เอาไปลงก็คือเราจะลง นี่เลยนะคะ เราจะลงบ่อจอก น้องจอกได้น้ำเยอะเลยค่ะ น้องจอกได้น้ำเยอะมาก อันนั้นคือเตรียมจะทำอีกนะคะ จะจะขยายอีกหนึ่งบ่อ จอกค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็มีอยู่ทั้งหมดสองบ่อนะคะ แน่นกันมากค่ะ นี่เลย อันนี้จะเป็นผัก อ่า อะไรนะ ก้านตองนะคะ เกิดขึ้นมาเองโดยธรรมชาติ อันนี้ก็คือน้ำที่เหลือนะคะ จาก ที่เราดูดดูดออกไม่หมดนะคะ นี่เลยเราก็ทำการปล่อยน้ำเลยค่ะ นะคะ น้ำก็จะไหลออกเรื่อยๆเลยนะคะ น้ำสกปรกนะคะ อันนี้เป็นรูระบายน้ำก็จะเหลือติดก้นบ่อนะคะ ประมาณเท่านี้ ขี้หอยเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าเขากินตลอดเวลากินแล้วก็ขี้ออกนะคะ อ่า เสร็จแล้ว เราดูดได้ทั้งหมดสามบ่อแล้วนะคะ ก็ทำการ นี่เลย เอาลงบ่อใหม่นะคะ ลูกหอยเก็บออกไม่หมดค่ะ เราก็ทำการเก็บลูกหอยเลยนะคะ ลูกหอยตัวนึงหลุดละ ไปรดน้ำต้นไม้ต่อนะคะ น้ำที่ออกจากบ่อหอยนี่คือไม่ได้เสียเปล่าเลยนะคะ ว้า ขี้หอยเยอะมากค่ะ อันนี้คือขี้หอยนะคะ นะคะน้ำในบ่อนี้เราก็ยังสามารถเอามาวนนะคะ เป็นฉีด ฉีดไล่ บ่อที่เรา เราล้างทำที่ออกเป็นตะกอนออกไม่หมดนะคะ เราก็ยังสามารถ เอาน้ำนะคะมาฉีดไล่ออกได้อีกค่ะสุดยอดมากๆเลยนะคะ สำหรับการ ดูดน้ำด้วยไดโว่ค่ะอันนี้จะเป็นบ่อ บ่อสาหร่ายนะคะ แล้วก็เอาน้ำเข้าไปเติมบ่อสาหร่ายได้อีกค่ะ